โอกาดีโอจิจิซามานะคะ สวัสดีค่ะ เราอยู่กับ IvyMiRu Channel นะคะ อ่า วันนี้ไอวี่ก็จะมาแนะนำแมวสองตัว อุ้ย มันกัดกันนะคะ ต้องเข้าใจ อ่า
บอก
อันนี้มีชื่อว่า
ที่แรกมีสามตัว
เป็นแมวนำโชคนะคะจริงๆมีสามตัวนั่นแหละ
ไอวี่บอก
คือมันหายไปตัวหนึ่ง มันชื่อว่าแบ็ค อ่า อันนี้ชื่อว่าบาว บาวคนสวยของเรา มันเป็นตัวเมีย อ่า นั่นชื่อก็ไว้ เป็นตัวผู้ของเรานะคะน่ะมีขายด้วยเห็นปะ
และอีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวผู้
อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวเมียนะคะ แต่ว่ามันหายไป
ทำไมอ่ะ
มันเป็นน้องสาวของไอ้ไว้นะคะ
วันนี้
เพราะว่าเราเอามาจากโรงพยาบาลต้องเข้าใจว้าเดี๋ยวนะคะ อ่า
เช็คยศเช็คอัดใน
บาว รักแม่ไหมลูก
อู้
นี่ต้องดัดเล็บแมวนะคะ นี่
ก็ขอดิ
เวลาแหย่นะคะ แหย่แมวต้องแหย่จากปากค่ะ เอาให้มันเข้าไป
เช็คยศเช็คอัด
มันแล้วมันก็จะกัดเลย
สวัสดีค่ะพี่หมีไปแล้ว
โอเคค่ะ
อยู่เฉยๆงวดไปตาม
อ่า แล้วก็แนะนำแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บบุบุจุบุ นี่นะคะหน้ามัน งั้นก็แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ลาก่อนค่ะ
นี่บ๊ายบาย